ทำให้ดีที่สุดจากจุดที่เรายืน ทุกคนที่ประสบความสำเร็จไม่มีใครเลยที่รู้เส้นทางความสำเร็จ รู้กระบวนการความสำเร็จตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดความสำเร็จ ดังนั้นทุกคนที่ประสบความสำเร็จเขามีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เหมือนเหมือนกัน นั่นก็คือเขาเพียงแค่ก้าวเดินออกไป จากจุดที่เขายืน คิดและทำในสิ่งที่เขาคิดออกในตอนนั้น ในสิ่งที่เขาสามารถทำได้ทันทีในตอนนั้น เขาสามารถทำได้ดีที่สุดแค่ไหน เขาแค่เลือกทำมัน เขาแค่ทำดีที่สุดในจุดที่เขายืน และเพิ่มมากขึ้นทุกวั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 น สิ่งที่เกิดขึ้นคือบันไดที่ค่อยๆทอดยาวออกไปเรื่อยๆ เขาจะเห็นมุมมอง เขาจะเห็นวิธีการ เขาจะเห็นการปรับปรุง เขาจะเห็นการพัฒนาตัวเอง เขาจะเห็นโอกาส ดังนั้นสิ่งที่เราไม่สามารถจะคาดเดาได้ นั่นก็คือเราไม่มีทางรู้เส้นทางความสำเร็จตั้งแต่ต้นจนจบ สิ่งเดียวที่เรารู้นั่นก็คือเรารู้ว่าเราต้องการอะไร อะไรคือความฝันของเรา และอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ที่เราสามารถทำได้ ขอเพียงแค่คุณทำดีที่สุดจากจุดที่คุณยืน คุณก็สามารถเป็นหนึ่งคนที่เข้าสู่เส้นทางในการสร้างความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน แล้วเจอกันใหม่กับโค้ชเวอร์ดี้ สำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยด้วยจิตวิญญาณค่ะ